ประเด็นวิวาห์ล่มเนี่ยไม่ใช่แค่แบบ เรียกว่าสื่อไทยนะหรือว่าหลายๆภาคส่วนคุณผู้ชมสื่อต่างประเทศเขาก็เกาะติดติดตามเช่นเดียวกันนะคะมาดูกันหน่อยสำนักข่าวใหญ่ๆเลยพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะไปที่รอยเตอร์กันก่อนนะคะสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะมีการรายงานบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจัดตั้งได้ตั้งเป้าจัดตั้งรัฐบาลให้ได้แม้จะต้องตัดพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งก็ตามรอยเตอร์รายงานค่ะบอกว่าพรรคเพื่อไทยมองว่าถ้ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างไม่หยุดยั้งทั้งจากพรรคฝ่ายสนับสนุนทหารและสวซึ่งกำลังตื่นตระหนกกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้มีอำนาจต่อรองในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สำนักข่าว เอ เอฟ พี ของฝรั่งเศสพาดหัวข่าวเลยนะครับว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งของไทยถูกกีดกันออกจากกลุ่มพรรคพันธมิตรที่มีความพยายามจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ซึ่ง เอ เอฟ พี บอกด้วยว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บรรยากาศการเมืองไทยในขณะนี้อยู่ในสภาวะชะงักและยิ่งเพิ่มความตึงเครียดเมื่อนายพิธาไม่ถูกให้ได้รับการโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าสามเดือนหลังการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งกลับถูกพรรคขั้วตรงข้ามและพรรคที่เป็นอดีตพันธมิตรขัดขวางไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลอีกต่อไปโดยสำนักข่าวอัลจาซีราบอกว่าสวกำลังมองว่าตัวเองเป็นผู้พิทักษ์ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมและพยายามกีดกันไม่ให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายห้ามหมิ่น ตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองครับที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในทางที่ผิดอย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะ อ่าขณะที่สำนักข่าว เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นก็รายงานว่าพันธมิตรประชาธิปไตย แปด พรรคร่วมได้พังทลายลงแล้วจากการประกาศแยกทางของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ และจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตเลือกตั้งครั้งที่สามในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งนายพิธาถูกฝั่งอนุรักษ์นิยมกีดกันไม่ให้เขาได้รับการโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีอีกค่ะ
สำนักข่าวยอนทัพเกาหลีใต้รายงานด้วยนะครับว่าพรรคการเมืองในเครือของนายทักษิณชินวัตรอย่างพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับพรรคก้าวไกลแล้วสำนักข่าวยอนฮับบอกว่าทฤษฎีหลายฝ่ายคาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่านายทักษิณและพรรคการเมืองฝ่ายทหารได้ตกลงกันแล้วครับว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ซึ่งอ้างอิงจากยอนฮับนักวิเคราะห์จากทั้งในและต่างประเทศต่างบอกว่ามีข้อตกลงบางอย่างอยู่เบื้องหลังการที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรประกาศจะเดินทางกลับไทยในวันที่สิบสิงหาคมนี้นะครับโอ้ทิศทางการเมืองคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เองอย่างที่บอกไปว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจเป็นมุมมองจากอาจารย์ธนพรศรียากูลครับบอกว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไม่ใช่นายเศรษฐาทวีสินครับ
อืม อืม
อาจารย์ธนพรฟันธงเลยครับว่านายกรัฐมนตรีคือคุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรครับ
ค่ะ
ค่ะ
เลือดข้นกว่าน้ำครับ
อืม
เออ
อาจารย์ธนพรวิเคราะห์แบบนี้นะผู้ชมนะนี่ย้ำว่าเป็นมุมมองของอาจารย์ธนพรนะครับบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยอาจจะยังไม่ได้ไปจีบสองพรรคลุงมาก่อน
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดจีบสองพรรคลุงเนี่ยอย่างพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติโอ้กระแสโจมตีหนักมากอาจ
อืม
ค่ะ
จะยังไม่ถึงตรงนั้นแต่เมื่อปล่อยสู่การโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สามคือวันพรุ่งนี้แล้วไม่มีสองพรรคมาเสียงสวสนับสนุนที่ต้องการประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเสียงให้ได้เนี่ยอาจจะมาไม่ถึง
อืม
พอมาไม่ถึงก็นำไปสู่การโหวตครั้งที่สี่แล้วรอบหน้าก็จะเสนอลูกสาวของคุณทักษิณคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ
เออนี่เป็นการคาดเดานะ เพราะว่าถ้าตามสูตรที่พูดเนี่ยก็คือมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยคะแนนไม่ถึงนั่นก็หมายความว่าจะไม่สามารถที่จะเสนอชื่อเป็นครั้งต่อไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแคนดิเดตจากเพื่อไทยก็คงต้องเป็นคุณอุ๊งอิง เพราะว่าคุณชัยเกษมเนี่ยคืออาจจะมองว่าท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแบบว่าดีมากนัก เพราะฉะนั้นอาจเป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ต้องติดตามกันคุณผู้ชมคะ ขณะเดียวกันวันที่
ค่ะ
สิบ สิงหาคมนี้ที่มีการประกาศไว้นะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทย หลายฝ่ายมองว่าตกลงจะมาจริงหรือเปล่า เพราะบางกระแสบอกว่าอาจจะไม่มาดิวนี้ยกเลิกไปแล้ว
ดิวล่ม
เออดิวล่มเพราะคุณชูวิทย์ออกมาพูด รวมถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ด้วยแต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเพ้อเจ้อยังไงพ่อก็จะกลับ
ค่ะ อืม
เออแล้วก็ต้องคอยดูว่ากลับจริงหรือเปล่า
เอาคอยดู คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นคนโพสต์เรื่องนี้เองนะคะ ว่าคุณพ่อจะกลับมานะที่สนามบินดอนเมืองวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะคะติดตามกันเรื่องของการเมืองนะคะ เดี๋ยวยังไง
ค่ะ
เราเกาะติดอัปเดตกันตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นี่แหละที่มันจะเข้มข้นวันนี้เลยก็ว่าได้
อืม
ครับ
เออค่ะ